สวัสดีครับผมนายสุพันธ์พันจะ บ้านเลขที่สองสองสามหมู่สิบสองตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ได้เป็นศูนย์สปกตั้งแต่ปีหกสิบ แล้วปีหกสิบเจ็ดนี้ได้ยกระดับสปกขึ้นได้เงินหมื่นสองมาทำกิจกรรมในฟาร์มนี่แหละครับดูเลี้ยงปลาเพื่อให้ ซื้อปลามาชำทำไว้ โตแล้วก็ให้เขาตก ครับ ช่วงแต่น้ำแต่น้ำมัน ท่วม ปลานิลไม่ค่อยเห็นเลยมีแต่ปลาสวายเลย ปลานิลก็ปล่อยเยอะ แล้วซื้ออาหารมาให้ เวลาตกก็เขาก็มาครับถ้าได้ปลาถ้าไม่ได้ปลาเขาก็ไม่มาแล้วก็พักไว้ก่อน เนื้อที่ทั้งหมดก็ยี่สิบเอ็ดไร่ ทำบ่อปลาก็ ห้าไร่ ก็ทำกิจกรรมอย่างอื่นปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไอ้ตาม ริม คันคันบ่อนะครับ คันบ่อก็มี ไม้ยืนต้นพวกพะยูงพวกมะพร้าว พวกน้อยหนาพวกนี้แหละครับพวกไผ่พวกนี้ แล้วก็ฟาร์มหมูครับ โน่นฟาร์มหมู หมูทั้งหมดก็ ถ้า มันก็ขายออกเรื่อยร่วมก็เกือบถึงร้อยนะครับ รายได้จากไอการทำฟิชชิ่งแล้วก็ เดี๋ยวแล้วปีละแสนกว่าก็ได้อยู่ครับแล้วก็ปศุสัตว์ก็ประมาณแสนเหมือนกันนะครับ หักค่าใช้จ่ายอะไรออกแล้ว แล้วด้าน พืชผลก็ ส่วนมากก็ให้ญาติพี่น้องมาเก็บกินมาพวกมะพร้าวมะพร้าวพวกมะนาวพวกอะไรเนี่ยหน่อไม้ก็แบ่งปันกันกินครับ ทำมาตั้งแต่นานแล้วก่อนจะได้เป็นศูนย์ ก็ทำมาเรื่อยๆเพราะว่า เป็นที่ของเรามันเป็นที่ รับน้ำอยู่แล้ว ไม่รู้จะทำอะไรก็ขุด ตีคันดินอ้อม แล้วก็กันน้ำทีนี้ กู้มาก็มาทำคันดิน กั้นน้ำ พอเลี้ยงปลาได้สักพักน้ำก็มาเอาไปอีก มันก็เลยต้องได้สู้ต่อไปครับเพราะ ทำมาเรื่อยๆนะครับ ทำมาเรื่อย ประมงจังหวัดก็เปิดประมงอำเภอก็มา เห็นก็เลยส่งเข้าเป็นศูนย์สปกครับ ก็เลยทำมาเรื่อยจนได้ปีหกเจ็ดก็ยกระดับขึ้นมาครับ กิจกรรมในฟาร์มก็มีทั้งหมูแม่พันธุ์เนี่ยครับแล้วก็หมูขุน แล้วแต่ล็อตครับล็อตว่าหันกับ มีหลาย วังน้ำท่วมว่าหันรวมๆแล้วก็แปดสิบกว่าชีวิตนะครับ มันก็ขายออกเรื่อยมันก็ออกมาไม่เรื่อยนี่ก็ นี่ก็เพิ่งออกได้อาทิตย์นึงเนี่ย
เห็นแล้ว
ไปลงเห็น
เออ
เลยมา ไอ้คุกกับไอ้
เออ
คุกกับห้ำกับอย่างมาย้อนลงหันมันก็มาต่อกินเองครับ
เออ
ใส่ในตรงกลางน่ะ
เออ เอาแนะนำเลยมันคืออย่าง
ฮะ
อันนี้
ที่ใส่อาหารให้ปลาครับ
เออ เออ
อืม
คิดเอง
คิดเอง
เออ
แต่เวลาจะเวลาเขาจะใส่ปุ๊บนี่เขาหลามันเขามาในฟัง
เขาลากเขาว่าเออลากเขาว่าไม่เชื่อ
เอาสาธิตสาธิต
อ๋อเรียบร้อยเลยอ๋อสาธิตสาธิตเดี๋ยวคนมึงกันเลยครับ
ตกน้ำมันเชื่อดิ
อ๋อ
เนี่ยเขาก็ลากเขามา
อ่า
เออ
เนี่ยเขาก็
อันนี้มืดละไปนี่มืดแล้ว
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วบ่ได้ให้โดนแล้วเนี่ย ไอ้ให้เทลงนี่เทลงนี่ก็ว่าผักไปมันก็มาดูดกินข้างล่าง
อ๋อ ถือ
เออ
กินกิน
ร่มถือยังไงก็ไปพูด
มันแอนปลาปัดไปปลา ปลา กินต่อกินมันก็หมุนไปของมันอยู่หั่นน่ะ
เออ
จนหมดพุ่นล่ะ
เออ
ก็ขอบคุณสำนักงานประมง จังหวัดมหาสารคามครับที่ให้การสนับสนุน ยกระดับ สบก ปีหกเจ็ด ใครที่อยากจะมาดูงานด้านการประมงด้านปศุสัตว์ก็ เรียนเชิญได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด หก เจ็ด
เออ